สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการเป็นศูนย์กลางการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารมวลชนในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านและแม่ฮ่องสอนมีหน่วยงานในสังกัดประกอบด้วยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศระบบดิจิทัลระดับภูมิภาคทาง NBT North ช่อง สิบเอ็ด และระบบดาวเทียมเพื่อชุมชนท้องถิ่นช่อง พี อาร์ ดี ทรี Local ที วี โดยออกอากาศทั้งสองระบบคู่ขนานกับช่องทางโซเชียลมีเดียด้วย สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สิบ สถานีตั้งอยู่ในทุกจังหวัดภาคเหนือตอนบนและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปาง
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทั่วไทยเชียงใหม่
รวมสิบเอ็ดสถานี เอ เอ็มสามคลื่นความถี่เอฟเอ็มสิบเอ็ดคลื่นความถี่
พบประชาชนค่ะ
โดยได้เพิ่มช่องทางการรับฟังผ่านโซเชียลมีเดียเช่นกัน เว็บไซต์สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม region three dot p r d dot go dot th และเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์ที่สามารถเข้าถึงผู้ใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างกว้างขวางและสามารถเชื่อมโยงข้อมูลไปยังกลุ่มสมาชิกออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆได้อย่างถูกต้องฉับไวทันต่อเหตุการณ์ทั้งยังมีการสร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ประกอบด้วยภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาสังคมประชาชนสื่อมวลชนและอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช โดยมีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการบริหารประเด็นการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ได้ดำเนินการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายจากส่วนกลางมายังระดับภูมิภาคนำไปสู่การเผยแพร่ขยายผลในทุกช่องทางทั้งสื่อในสังกัดและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อหลักสื่อโซเชียลและสื่อกิจกรรมทั้งในรูปแบบ on air ออนไลน์และ on ground นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นแหล่งความรู้และส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารมวลชนแก่หน่วยงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร เนื่องจากภาคเหนือตอนบนและประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทำให้กลุ่มคนเหล่านี้มีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้องสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามจึงใช้กลยุทธ์การใช้สื่อที่แตกต่างมอบหมายให้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ออกอากาศด้วยภาษาชนเผ่าเจ็ดชนเผ่าทางคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเฮิรตซ์ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากกลุ่มผู้ฟัง และเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทย จึงได้เปิดช่องทางการสื่อสารกับกลุ่ม ผู้ฟังชาวต่างประเทศ
Good evening and welcome to Relax Time Radio on F M ninety-eight megahertz.
ผ่านรายการภาค ภาษาอังกฤษ Relax Time Radio ดำเนิน รายการโดยอาสาสมัครชาว
So it's time for update the COVID nineteen news.
ไทยและชาวต่างชาติ ออกอากาศทุก
They'll start the program for
วันเวลา ยี่สิบ นาฬิกาสามสิบนาที
helping and alleviate
Welcome to Relax Time Radio.
ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ จากการดำเนินงานที่นำเสนอข้างต้น สำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม ยังมีความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่เป็นนกลไกสำคัญ ในการส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐได้อย่างถูกต้อง อันจะนำไปสู่การสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการร่วมผลักดันทุกนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป